สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิธินันท์ วงศ์วิทักษ์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เลขที่ 18 วันนี้จะมาให้ความรู้เรื่องสูตรการหาพื้นที่วงกลม วิชาคณิตศาสตร์ป.6 เสนอคุณครูสรายุทธ พวงพ่วง สูตรการหาพื้นที่ของวงกลมคือพาย r ยกกำลังสองค่ะ พายตัวนี้จะเท่ากับ 22 ส่วน 7 หรือ 3.14 แล้วแต่โจทย์กำหนดให้ หรือแล้วแต่กรณีที่ใช้ค่ะ r ยกกำลังสองตัวนี้คือรัศมียกกำลังสอง เพราะ r คือรัศมี ส่วนยกกำลังสองคือ r ยกกำลังสอง หรือรัศมียกกำลังสองค่ะ เช่น ถ้ารัศมียาว 7 เซนติเมตร รัศมียกกำลังสองจะเท่ากับ 7 คูณ 7 เท่ากับ 49 เซนติเมตรค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภคพร แก่นใจ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เลขที่ 8 โรงเรียนชุมชนตำบลนายาง วันนี้หนูจะมาพูดเรื่องการคูณ การคูณหมายถึงการบวกจำนวนที่เท่ากันหลายๆ จำนวน เช่น 2 คูณ 3 เท่ากับ 6 หรือ 2 บวก 2 บวก 2 เท่ากับ 6 และการคูณสองจำนวนเข้าด้วยกันเรียกว่าผลคูณ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวาสิตา พิสกุล ชื่อเล่นชื่อวิงค่ะ วันนี้หนูจะมาให้ความรู้เรื่องสมการ การแก้สมการคือการหาคำตอบของสมการ การแก้สมการที่มีตัวไม่ทราบค่า บวกกับจำนวนใดอาจทำได้โดยการใช้สมบัติของการเท่ากันเกี่ยวกับการลบ ด้วยการนำจำนวนที่เท่ากับจำนวนที่หาตัวไม่ทราบค่าไปลบออกจากจำนวนทั้งสองข้างของเครื่องหมายเท่ากับของสมการ ถ้าโจทย์มาเป็นลบให้เอาไปบวก ถ้าโจทย์มาเป็นบวกให้นำไปลบ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเวชชา ธนะ วันนี้จะมาพูดเรื่องค่าประมาณค่ะ ในชีวิตประจำวันของเราเมื่อมีการแข่งขัน หรือการตัดสินใจอย่างรวดเร็ว เราต้องใช้ค่าประมาณในการช่วยคำนวณอย่างคร่าวๆ การประมาณคือการหาค่าซึ่งไม่มีค่าที่แท้จริง แต่มีความละเอียดพอกับการนำไปใช้ การประมาณค่าคือการคำนวณที่ไม่ต้องการคำตอบอย่างรวดเร็ว เช่น การประมาณ 22.8 เป็น 23 หรือ 267 เป็น 270 ซึ่งค่าที่ได้จากการประมาณจะเรียกว่าค่าประมาณ ซึ่งมีการประมาณอาจจะใช้หลักการปัดเศษ หรืออาจขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของสถานการณ์ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนันทิชา คำปวง ชื่อเล่นวาเลต้า วันนี้จะมาพูดเรื่องเศษส่วนอย่างต่ำ เศษส่วนอย่างต่ำ หรือเศษส่วนลดทอนไม่ได้ คือเศษส่วนที่มีตัวเศษและตัวส่วนเป็นจำนวนเต็มบวกที่น้อยที่สุด เมื่อเทียบกับเศษส่วนตัวอื่นที่มีค่าเท่ากัน ซึ่งสามารถแสดงให้เห็นว่าเศษส่วน AB จะเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็ต่อเมื่อ A และ B มีตัวหารร่วมมากเท่ากับ 1 ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิชการโพชัย วันนี้หนูจะมา present เรื่องพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสหาพื้นที่ได้โดยด้านคูณด้านหรือ1/2คูณผลของเส้นทแยงมุมค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสุกเกษมสิบุตร ชื่อเล่นชื่อโอชิน วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องการบวก การบวกคือการเอาสองจำนวนมารวมกัน เช่น 1 บวก 1 เท่ากับ 2 ครับ